จริงๆแล้วลิเกเนี่ยมันต้องมี หลายอย่างหมายความว่า มี วาสนา มันต้องมีครับวาสนามันเป็นหมายความว่า อย่างหัวหน้าเนี่ย มันต้องมีเขาต้องมีอะไรดีในตัว เหมือนที่เขาดังๆมาเนี่ย คือมันต้องครอบคลุมได้ทั้งคณะ แล้วก็หมายว่า อย่างคนดู1,000เนี่ย ยังไงต้องอยู่ถึงอย่างแย่สุดคือ700ต้องอยู่ต้องเอาอยู่ได้ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องเกือบเต็มพันต้องเหลือพันเลย ตอนนั้นก็กำลังลำบากกันตอนที่เขาตามแม่แล้วก็เริ่มประมาณ5 ขวบนิดๆ5 ขวบครึ่ง เขาก็ออกเล่นเราก็ไปยืนดูข้างนอก ผมเห็นชัดเห็นเขาชัดมากเลยแบบ แบงค์มันต้องมีดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเขาแต่งตัวเสร็จเนี่ยเขาจะไม่คุยกับใครเลย ก็นั่ง เล็กๆนะเล็กๆอ่ะประมาณ5 ขวบกว่าๆพอแต่งตัวเสร็จก็นั่งปาก แล้วก็ <laughs> เวลาไปยืนจะออกเนี่ยก็ดัดนิ้วเวลาใครเดินผ่าน ยาย เดี๋ยวหนูเล่นลิเกแบบเขาจะพูดอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าแบงค์มันน่าจะมีอะไรดีๆอะไรเงี้ย ก็ แล้วก็ลอง พอจังหวะโชคพอดีเราเขาตามเราบันทึก ลิเกหมดรักดวงแก้วแล้วก็ไปด้วย แล้วก็พอดี บริษัทโรสอ่ะ คนที่กำกับ เขาเราไปออกฉากหนึ่งสองคนพี่น้องสอนรามน้ำเพชร นี่เขาเห็นเขาบอกอาจารย์ลองทำเกเด็กไหมล่ะอะไรเงี้ยบอกมีลูกหลานเยอะเยอะไหมบอกเยอะอะไรเงี้ยจะลองทำไหมก็เอาสิเราก็เอา บอกเขาก็บอกตั้งศรรามน้ำเพชรเลยอะไรเงี้ย จริงๆจริงๆก็ภูมิใจมากแต่ว่า คือก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ว่า ทำประสบความสำเร็จ แล้วก็พาหลายครอบครัว นะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นจากที่ลำบากไอ้ตรงนี้เราจะภูมิใจมากกว่าหมายความว่าพาลูกหลานให้ถึงฝั่งสอนลูกตั้งแต่เล็ก อดทน ในขณะที่เรา ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นคนอื่นเขาก็มีบ้านอยู่จากคนที่ไม่มีอะไรเลย ล้มลุกคลุกคลานมา คือแล้วเขามีบ้านอยู่เนี่ยทำเหมือนว่า เราก็ดีขึ้นเขาก็ดีขึ้น ถูกไหมแล้วก็ช่วยเหลือเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลมาอันนี้ลึกๆเราภูมิใจไม่ใช่ว่าเรารวยคนเดียวเรามีคนเดียว ไม่ใช่ มันต้องไปพร้อมๆกันและอันนี้คือเราจะภูมิใจที่สุด คือให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน ครับ